สวัสดียามบ่ายจ้า ข้าวต้ม ข้าวต้มฝีมือยายแอมกับตาชาย หอมมาก มาดูกันว่า หน้าตาจะเป็นยังไง โอ้ ฮ้อน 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 ฮ้อน
ว่าสิห่อต้อง
ฮ้อน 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 ร้อนๆ เลยนะครับ ร้อนๆ ปื๊ด คือพันดีแท้ สิบ่ให้กินเลยวะนี่
มันสิเฮ็ดจั่งซั้น
โอ้ มี texture ที่แบบนี่มากเลย เห็นไหมทุกคน มีมะพร้าวด้วย ข้าวต้มอิหยังกะยาย
พอดีข้าวต้มอันนั้นเลย เฮ็ดอันนี้เลย
ดู ข้าวต้มกล้วย เดี๋ยวจะมาชิมกันนะ ว่าจะเป็นยังไง ห่อหมกสวยมาก เดี๋ยวนะ เอาชิมกัน อื้อหือ หวานมัน มันหัวทิ่มหัวตำเลย สุดยอด อื้อหือ ยั่วๆ นะทุกคน นี่เผื่อสามคำพอดีเลย ห่อหนึ่ง ดูดิ ไรซ์สติ๊กหอมมาก ข้าวเหนียวไทย กล้วยบ้านสวน กล้วย 100 ปี กล้วยของแม่ สุดยอด เดี๋ยวเอาไปทำบุญด้วย แต่ขอชิมไปแล้วนะจ๊ะ ดูดิ ห่อสวยมาก เย้ ขอบคุณค่ะ